และที่สำคัญตัวนี้ได้ดอกเบี้ยถูกด้วย ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
อืม
2.79 แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึง
ค่ะ
84 เดือน
จ้ะ
ถ้า 84 เดือนลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเนาะ
อืม
5,000 กว่าบาท แต่ถ้าผ่อน 72 เดือนลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ปลายๆ
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ปุ้ย
สวัสดีค่ะอีทโอ้โห วันนี้ปุ้ยแล้วก็น้องอีทจะมีเป็นรถเก๋งซีดาน 4 ประตูกับตัวนี้เลยเป็น Mitsubishi Attrage เนาะเครื่อง 1.2 GLX เกียร์ออโต้ปี
ใช่แล้ว ค่ะ
2017 ตัวนี้มาในราคาไลฟ์สด 289,000 บาท
ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน สีก็อันนี้เป็นสีคล้ายๆ สีม่วงเปลือกมังคุดเนาะ
จ้ะ
ก็สีสันก็จะสดใสนี่
อืม
หาใช้งานแม่บ้าน พนักงาน
พนักงานบริษัท
บริษัทที่แบบว่าเข้างานบรรจุงานใหม่อยากมีรถใช้สักคันหนึ่งขับไปทำงาน
จ้ะ
ขับในเมืองประหยัดน้ำมันต่างจังหวัดก็ขับได้สบายๆชิลๆเลยเนาะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นยังปีใหม่อยู่
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่ะดูไฟหน้ากระจังหน้า คือทุกอย่างใหม่หมด
อ่า
ไฟตัดหมอก LED กระจังหน้าสีของเขาก็จะเป็นสีเดิมอยู่นะคะ เวลาโดนแดดจะเป็นสีมุกๆอยู่
ใช่แล้วค่ะ
คือสีสวยมากนี่ทุกอย่าง
จ้ะ ตัวนี้ของเขาล้อของเขาก็จะเป็นล้อกระทะนะ
ค่ะ
พี่ปุ้ยล้อกระทะมาจากล้อเดิมมาจากโรงงานเลย
ใช่ล้อกระทะฝาครอบล้อเดิมจากโรงงานยางยังใหม่นี่เลยไม่
นะคะ จ้ะ ไฟเลี้ยวของเขาก็จะอยู่แก้มด้านข้างของตัวรถนะคะ
ค่ะ
กระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะ
อือหือ
แล้วก็มือเปิดทั้ง 4ด้านก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ
มือจับ ใช่ค่ะ ดูขอบยางรถเราจอดในที่ร่ม
อืม จ้ะ
ไม่มีซีดจาง ไม่มีแตกหักชำรุดคือใหม่ทุกจุดค่ะเคาะได้เลย
ใช่แล้ว
และที่สำคัญตัวนี้ได้ดอกเบี้ยถูกด้วย ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
อืม
2.79 แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึง
ค่ะ
84 เดือน
จ้ะ
ถ้า 84 เดือนลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเนาะ
อืม
5,000 กว่าบาท แต่ถ้าผ่อน 72 เดือนลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ปลายๆรถไม่เคยบรรทุกหนัก
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
นี่ รถใช้งานปกติทั่วไปเนาะก็เหมือนที่พูดไปแหละ รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันก็เป็นรถที่แบบว่าขับไปทำงานใช้ในบ้านใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ
จ้ะ
ขอบยางทุกอย่างใหม่หมดเลยนี่เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกัน
ค่ะ
แผงประตูของเขาก็จะตัดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นพัดเขาเรียกโครเมียมเนาะแต่เป็นแบบว่าเงาเงามีแอร์แบ็กคู่มีจออันนี้ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเลย
เป็นโครเมียม ค่ะ
นี่เลยค่ะ
ให้สังเกตได้เลยว่ามันจะมีโลโก้ของมิตซูนะพี่ปุ้ย
เดิมๆจากโรงงาน อือหือ ใช่ USB AUX ทุกอย่างเนาะระบบแอร์ของเขาก็ยังเป็นแบบว่าปรับมืออยู่นี่เลย ทุกอย่างใช้งานได้จริง
ค่ะ
แอร์แบ็กคู่ที่เก็บของสัมภาระทุกอย่าง ตรงนี้ก็มีที่วาง ตรงนี้เก็บของได้เยอะอีก
จ้ะ
คอนโซลกลางมีที่วางแก้ว มีที่เก็บเอกสาร หัวเกียร์ทุกอย่างคือใหม่จริงๆค่ะคันนี้ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะเดิมๆ standard โรงงานเลยเนาะ
ค่ะ
ทุกอย่างกระจกที่ม่านบังแดดคือครบหมดแล้วพวงมาลัยคือใหม่ยังแบบว่าจับแล้วแบบว่าติดมืออยู่เพราะว่ารถใช้งานน้อยมาก นี่เลย แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันเนาะควบคุมต่างๆในพวงมาลัย นี่เลย
อืม
รับสายโทรสายโทรเข้าโทรออกปรับเสียงลดเสียงเพิ่มโหมดตรงนี้ได้หมดเลยเนาะตัวนี้ยังเป็นแบบว่ากุญแจไขสตาร์ทอยู่นะคะ
จ้ะ ค่ะ
แต่ได้เป็นกุญแจรีโมทประมาณนี้
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังหน่อยเนาะ
ด้านหลังมาดูด้านหลังค่ะเบาะของเขานะพี่ปุ้ยเบาะของเขาตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ
ค่ะ
ผ้าเบาะของเขาก็ยังดูยังไม่โทรมตัวนี้ก็จะมีนี่ที่พักแขนแล้วก็จะมี
โอ้ ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยเป็นรถอีโคคาร์แต่แบบว่ามีที่พักแขนมีที่วางแก้วให้ตรงนั้นด้วยปกติอีโคคาร์เป็นรถที่แบรนด์อื่นๆไม่ค่อยมีนะคะ
ที่วางแก้ว ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
ด้านในตัวรถของเขาก็จะมีพรมเนาะมีพรมมียางรองกันเปื้อน
นี่ ใช่แล้วค่ะ
คือบอกได้เลยว่าสภาพเกือบ 100% เลยด้วยวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ